ผมตัวผมไม่ต้องใช้เวลมากมายครับ อืม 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 อ้าว อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลุย ในการเล่นแรงนะครับ แรง อันต้า เกมแรกของ ผมนะครับ เราจะมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงครับเกมแรกของอันต้า นรกขุม เกือบสุดท้ายครับ เราไปเริ่มกันเลย เรามาดูกันนะครับว่าการเล่นของผมและการเล่นของคนในทีมจะเป็นยังไงกันว้าว ผมต้องกลายเป็นอยู่บนไปซะงั้น มาถึง นี่ครับผมจะไม่สนใจคลิป ตัวนั้นเลยนะครับ ผมจะไปหย่อนบอลอย่างเดียวครับ ไม่ได้แดกหรอก อืมผมให้เขาได้เวลไปนะครับ หน้าที่ผมคือหย่อนบอลก็สำเร็จแล้ว อ้าวทำไมมันโดนทำไมเวลเท่าผมแล้วเนี่ย อ้าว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 กระต่ายไฟทำไมเวลเท่าผมวะอุตส่าห์ให้คลิปไปต้อง ตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่ไปหย่อนบอลอีกนะ วิ่งไปเลยครับผมไม่สนใจโลกไปหย่อนบอลก่อน อืม ให้เพื่อนได้เวลไปเพราะผมตัวผมไม่ต้องใช้เวลมากมายครับ อืม มาดิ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  อืม ผมทำภารกิจแค่นี้ของผมก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายครับ อืม อัดเข้ากำแพง อืม ดูท่าทางกระต่ายเราน่าจะไม่ไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่นะนี่ อืม ผมไม่อัพกำแพงนะครับ กำแพงเกมนี้ใช้ยากมาก มันไม่มีการปรับมุม ในในการเวลาเราวางไปแล้วนะ เราไม่มีสามารถหมุนกำแพงได้เลย เราต้อง เราต้องอาศัยในการเดินอย่างเดียวนะครับ ให้มันได้ ผมไม่สนใจโลกครับ การเล่นโซโล่มันต้องมันลำบากนะครับ ผมไม่ตายหรอก กบเขาไม่น่าจะอัพสไลด์มานะ ถ้ามันอัพสไลด์มาผมว่าผมตายนะ อะไร อะไร โอ้ย กดผิด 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 กด อ่า What? What the fuck? ไปกดวาร์ป อ้าว บัดซบ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไป ไม่รู้ไปปรับตั้งค่าเลื่อนปุ่มอยู่ตรงไหน ผมชอบเผลอไปกดวาร์ปตลอดเลยเวลา เวลาจะกด เออ เอ้า ผมลืม ผมลืม อันนี้คือผิดพลาดนะครับ จริงๆ จริงๆ เจ็ดนาที จริงๆ เจ็ดนาทีผมต้องไปเอาเต่านะครับ ผมลืม ผมลืมดู ดูเวลา ผมลืมดูเวลานี้ ขอโทษทีจริงๆ I am sorry อืม โอ้ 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 อุ้ย พลาดครับ ไม่เห็น ไม่เห็นเมื่อกี้ผมไม่เห็น อันนี้ผมพลาด อันนี้ผมพลาด เออ ดูท่าทางเกมนี้ผมจะแย่ฮะ โอ้ เขา โอ้ เจอหมาอย่าไปหันหลังให้หมานะครับ พยายามสู้หน้าเขาอะ เกมนี้มีโอกาสชนะอยู่ ผมแค่เล่นพลาดไปหน่อยเดียว
You can do it!
อืม โอเค ผมได้อันตีแล้ว มามามาเต่า เต่าตัวนี้เราจะไม่เสีย เมื่อกี้ผมเสียไปแล้วทีนึงผมเสียใจมากครับ งั้นเตะไปเลยครับ โอเคทีมผมได้อยู่สวยเก็บหมดครับ ต้องไปช่วยเพื่อนครับ เอ้าไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับ เออ อืมเดี๋ยวแล้ว กดยอมทำไมเบื่อเลย เฮ้ยถอยมาดิ เขาเขามานะครับ อืม นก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 เห็นไหมนก นกเห็นไหมไอ้นกไอ้เหี้ยนก อืมไม่ได้แดกกูหรอก นกเขา นกเขาเล่นฟาร์มไม่ดูโลกเลยอ่ะ เกมนี้ไม่ว่าจะเกมไหนๆเกมแนว โมบ้า แนะนำนะครับดูแมปเล็กให้ดีดูแผนที่เล็กให้ดีครับ ว่าใครมายังไงตัวไหน ไม่ใช่อ๋อ ทำอะไรไม่สนใจโลกเลย สนใจโลกมั่งก็ดีครับจริงๆเกมนี้ โอเคทีมเราได้โดตอมเขาจะไปสนใจกับโดตอมนะครับ ส่วนผมกระต่ายไฟไปหย่อนบอลแล้วครับ เดี๋ยวไปช่วยกระต่ายไฟก่อน อ้าว สวยครับ มาหน่อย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 เร็วๆ เขาไปทำไปทำคะแนนด้านบนไม่ต้องสนใจเขา อันนี้ไม่ดีนะครับ <laughs> มาคนเดียวแต่เข้ามากลางวงแบบนี้ไม่ดีนะครับ ลิซาดอนเราลิซาดอนเรายังไม่แปลงร่างเลยไม่รู้เขาเล่นอะไรของเขา
The final stretch! You're on fire!
ไล่เขาเลยนะครับ สู้หมาสู้หมาสู้หมา สู้เขาครับ โอเคครับไปนู่นแล้วครับ ผมมีกันอยู่นะครับ
What a goal!
ไปครับไปครับไม่ต้องสนใจโลกครับ
You're on fire! What a goal! What a goal!
ทันไหมครับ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  โอเคทันสวยงาม ไม่ได้แดกหรอกแล้วก็อันติหนีครับไม่สนใจครับ ไม่ได้แดกผมหรอกครับผมสายทำแต้มไม่ตบ ตบไปทีหนึ่ง ชนะแล้วครับเกมนี้ ไม่ต้องสืบ
Five, four, three, two,
โอเคเกมแรกในแรงอัลต้าชนะครับโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าแน่ ผมพลาดไปตรงหนึ่งครับผมพลาดไปอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดนาทีแรกภายในเจ็ดนาทีครึ่งเจ็ดนาทีสามสิบวิ ผมควรที่จะเดินลงไปช่วยทีมนะครับอ่าได้ เอ็ม วี พี ครับเกมนี้อย่างแจ่ม เกมนี้ผมบอกเลยคิวแม่งไม่สำคัญซึ่งตีนอะไรเลยจริงๆคิวอ่ะมึงอย่าไปไล่คิว ยัดป้อมแม่งอย่างเดียวยัดยัดป้อมยัดป้อมดู ผมทำทำคะแนนเกินครึ่งของทีมอ่ะ ทีมทำได้สูงสุดได้ร้อยยี่สิบแปดผมทำไปสองร้อยกว่าครับ เกมนี้ดูครับได้เหรียญเยอะแยะ สำคัญ ผมเล่นโซโล่เดี่ยวมาทุกเกมทุกเกมผมบอกเลย ทุกแรงทุกแรงทุกเกมแม่งโคตรนรกจริงๆเล่นเดี่ยวเล่นเล่นโซโล่นรกจริงๆฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ เอ็ม วี พี อย่างสวยงามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ